สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวบนนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ ผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าสูตรที่ผมลงให้นะครับ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ยมันมีหลายสูตรมากนะครับ มีเป็นร้อยๆสูตรนะครับ ต้องลุ้นว่าจะเลือกถูกหรือเปล่านะครับ มาดู วิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับ ใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับ บวก9คงที่ ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาในตำแหน่ง หลัก10บนนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ แต่บวกหลักพัน1ครั้ง สูตรแรกบวก2ครั้งนะครับ หมื่นบวกพันบวกร้อยบน บวก10ล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่1นะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก7คงที่ ได้ตัวเดียวเช่นกันที่จะมาในหลักหน่วยนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2ได้เลข6ก็ได้ชุดเดียวนะครับ ก็คือ06ผลรางวัลออก906นะครับ ก็ถูก เป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข9ก็ได้ชุดเดียวนะครับ19ผลรางวัลออก019นะครับ ก็ เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2ได้เลข3ได้ชุดเดียว03นะครับ ผลรางวัลออก903ก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข2ได้ชุดเดียว72นะครับผลรางวัลออก272ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ ย้ำว่าเป็นชุดตรงนะครับ ไม่ต้องกลับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข2ได้ตัวเดิมนะครับ ผลรางวัลออก872นะครับ ก็เข้าทั้ง2สูตรอีกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2ได้เลข5ได้ชุดเดียว05นะครับ ผลรางวัลออก605ก็เข้าทั้ง2สูตร มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข0ก็ได้ชุดเดียวนะครับคือ30ผลรางวัลออก530นะครับ ก็ถูกนะครับ สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7งวดรวดนะครับก็เข้าดีหมดทั้ง2สูตรไม่มีสูตรไหนผิดนะครับแต่ในงวดที่จะถึงนี้นะครับไม่รู้2สูตรนี้มันจะเดินต่อ หรือมันจะหลุดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ มาดูว่างวดใหม่นะครับทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาคำนวณไปพร้อมกันนะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักหมื่น เลข6มาบวกหลักพันเลข9 2ครั้ง9 9 18บวกหน่วยบนเลข0บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข4บวก10ท้ายครั้งที่2เลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข6บวกเลข9คงที่นะครับ6บวก18ได้24นะครับ24บวก3เป็น27 27บวก4 31นะครับ31บวก6เป็น37 37มาบวก6 43 43บวก9 52ได้เลข2นะครับ สูตรที่1หลัก10ได้เลข2มาดูสูตรที่2ในหลักหน่วยนะครับว่า จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับเลข6มาบวกหลักพันเลข9บวกหลักร้อยบนเลข5บวกหลัก10ล่างเลข6บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข7บวก10ท้ายครั้งที่1เลข8บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข0บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข0แล้วบวกเลข7คงที่นะครับ6บวก9ได้15 15บวก5ได้20 20บวก6 26 26 27 28 28บวก7 35 35บวกอีก8 43 43บวกอีก7 50ได้เลข0นะครับได้เลข0สูตรที่2ได้เลข0ก็จะได้ชุดเดียวนะครับคือ20ตัวเลข2ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับเป็นแนวทางสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับนี่ทั้ง2สูตรนี้สูตรใหม่ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับผมก็ลงสูตรหน่วยบนตัวเดียวให้ไปแล้วนะครับอันนั้นจะเป็นสูตรที่เดินมากกว่านี้นะครับ ย้อนให้ดูนะครับ หน่วยบนตัวเดียวนะผมลงให้เมื่อหลายวันที่แล้วนะครับ สูตรนี้ก็ได้เลข0เหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็ได้เลข0เหมือนกันแต่สูตรนี้เข้ามาหลายงวดกว่านะครับเห็นไหมครับ เข้ามาตั้งแต่873นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตรนี้เข้ามา9งวดแล้วนะครับตัวเดียวในหลักหน่วย วิธีคำนวณก็คนละอย่างกันนะครับเห็นไหมครับสูตรนี้จะใช้หลักแสน บวกกัน2ครั้งและบวกหมื่น แต่สูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้ มันใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบน นะครับดังนั้นหลักหน่วยบนเนี่ยมันได้เลขศูนย์เหมือนกัน เป็นคนละสูตรนะครับ สูตรคำนวณคนละอย่างแต่ได้เลขเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็เทียบให้ดูนะครับว่าเผื่อใครชอบเลขศูนย์นะครับ แต่นะครับตัวเลขมันจะออกตัวไหนนี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับวันนี้ผมก็ต้องย้ำบอกท่านผู้ชมเลยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าตัวเลขจะออกอะไรอยู่ที่ใครจะเลือกสูตรไหนมาเป็นแนวทางนะครับ ซึ่ง2ตัวบนชุดเดียวนะครับ ในงวดนี้ ผมจะเน้นอยู่2ชุดนะครับ ชุดนี้ จะเป็นชุดที่1นี่ผมจะบอกตามความเป็นจริงเลยนะครับวันนี้ผมชอบอยู่2ชุดนะครับอันนี้ชุดที่1ยังจะมีชุดที่2ตามลงมาอีกนะครับยังจะมีชุดที่2ตามลงมาอีก ดังนั้นถ้าใครชอบชุดที่1ก็ลองนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบเลข20ก็ต้องรอดูในคลิปหน้านะครับจะมี2ตัวบนชุดเดียวแบบนี้แหละนะครับ คนละสูตรนะครับคนละตัวอีกนะครับคนละตัวอีก มันมีอยู่2ชุดที่ผมเต็งไว้ในงวดนี้นะครับมัน น่าจะมาชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ก็เผื่อไว้อีกสักชุดก็แล้วกันนะครับถ้าเราเลือกชุดเดียว บางครั้งถ้าเลือกผิดก็ผิดเลยนะครับ มันต้องดวงดีจริงๆนะมันถึงจะถูกนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็รอดูในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับว่า2ตัวบนชุดเดียวในชุดที่2นะครับผมจะลงให้ชุดไหนนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับมาครบ3ตัวบน ที่มีสมาชิกขอมานะครับผมก็เตรียมสูตรไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะลงให้อยู่นะครับพอดีรัดคิว2ตัวบนให้ก่อน ก็น่าจะเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสำหรับ มาครบ3ตัวบนนะครับมาครบ3ตัวบนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในสูตรเดียวกันนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ